การระบาดของโควิด -19 ที่ฝรั่งเศสกันบ้างนะคะ เรียกได้ว่าวิกฤตเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะมีรายงานพบผู้ติดเชื้อรายใหม่
ค่ะ
พุ่งสูงกว่า 30,000 คนเลยทีเดียวนะคะ ในขณะที่วันศุกร์นี้เวลาเที่ยงคืนตามเวลาฝรั่งเศส ชาวฝรั่งเศสใน 9 เมืองค่ะ จะต้องเข้าสู่ภายใต้มาตรการเคอร์ฟิวแล้วนะคะ
ค่ะ
ห้ามออกจากบ้านหลัง 3 ทุ่ม เพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 ค่ะ ชาวฝรั่งเศสประมาณ 20 ล้านคนค่ะกำลังเข้าสู่มาตรการเคอร์ฟิวนะตั้งแต่เที่ยงคืนวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่น หลังฝรั่งเศสเผชิญการระบาดระลอก 2 ของโควิด -19 นะคะ มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวันนี้ถึง 36,621 คนทำให้ยอดสะสมผู้ติดเชื้อไปอยู่ที่ 850,997 คนแล้วนะคะ แล้วก็เสียชีวิต 33,146 รายค่ะมาตรการเคอร์ฟิวนี้จะมีผลบังคับใช้ระหว่าง 3 ทุ่มถึง 6 โมงเช้าในกรุงปารีสแล้วก็อีก 8 เมืองนะคะ ซึ่งก็เป็นเมืองดังๆของฝรั่งเศสทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเมืองมาร์เซย
ค่ะ
ลียง ลีล แล้วก็ตูลูสค่ะ จะบังคับใช้อย่างน้อย 1 เดือนคำสั่งนี้ก็กำหนดให้ร้านอาหารบาร์คาเฟ่โรงภาพยนตร์ต้องปิดในเวลา 3 ทุ่มนะคะ แล้วก็จำกัดการรวมกลุ่มไม่เกิน 6 คนด้วย คนที่ไม่มีเหตุจำเป็นและไม่มีใบอนุญาตนะคะ ไม่สามารถออกบ้านหลังเวลาเคอร์ฟิวได้ค่ะทางการฝรั่งเศสมีการวางกำลังตำรวจ 12,000 นาย เพื่อตรวจตราสถานการณ์ในช่วงเคอร์ฟิวนี้ คนที่ฝ่าฝืนนะคะทำผิดครั้งแรกมีโทษปรับค่ะ 135 ยูโร หรือว่าประมาณ 5,000 บาท แต่ว่าถ้าเกิดทำผิดซ้ำอีกนะคะโทษก็หนักขึ้นค่ะ
ค่ะ
มีตั้งแต่จำคุก 6 เดือน หรือไม่ก็ปรับ 3,750 ยูโรนะคะ ก็ประมาณ 135,000 บาทค่ะ ขณะที่เมื่อวานนี้ตำรวจฝรั่งเศสได้บุกตรวจค้นบ้านพักของรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขฝรั่งเศสนะคะ รวมไปถึงผู้อำนวยการสำนักการสาธารณสุขและอดีตนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการสอบสวนการรับมือของรัฐบาลฝรั่งเศสต่อสถานการณ์ระบาดค่ะ การสอบสวนนี้มีขึ้นหลังจากที่แพทย์ทางการท้องถิ่นแล้วก็บ้านพักคนชราหลายสิบรายนะคะ ร้องเรียนให้มีการสอบสวนการทำงานของรัฐบาลค่ะ ว่าขาดความตั้งใจในการต่อสู้กับโรคระบาดหรือไม่ในช่วงการรับมือระยะแรกๆนะคะด้านนายกรัฐมนตรีชองคาสเต็กก็บอกว่ามั่นใจในการทำงานของรัฐมนตรีสาธารณสุข คนปัจจุบันชื่อโอลิเวียเวรองนะคะ แล้วก็คณะ ทำงานของเขา ขณะที่สถานีโทรทัศน์ BFM TV รายงานว่าการบุกตรวจค้นนะคะ แม้ว่าจะไปบ้านแล้วก็สำนักงานของรัฐมนตรีคนปัจจุบันก็จริง แต่ว่าพุ่งเป้าไปการสอบสวนที่อดีตรัฐมนตรี
ค่ะ
สาธารณสุข อดีตนายกรัฐมนตรี แล้วก็อดีตโฆษกรัฐบาลชุดก่อนค่ะ